รถคันนี้ดีอย่างหนึ่งครับนะอะไรอะไรก็แล้วแต่ย้ำว่าอะไรก็แล้วแต่ที่เป็นของเหลวเสไอขออนุญาตดูแลให้ครับ ทำไมถึงบอกว่าขออนุญาตดูแลให้ เดี๋ยวให้ดู อ่ะดูครับผมเข้าศูนย์นะเท่าไหร่พี่เหมียว
นะครับโอ้โห
นี่ หมื่นเจ็ด
หมื่นเจ็ด
หมื่นเจ็ดเฉพาะของเหลวไม่ได้ซ่อมอะไรอะไรแม้แต่ชิ้นเดียว เฉพาะของเหลวหนึ่งหมื่นเจ็ดพันบาทนะ
นี่ นี่เฉพาะของเหลวนะ
ใช่ของเหลวนะ เอฟ ซี
หมื่นเจ็ดคุณพระ
แล้วดูนะคันนี้ครับเจ้าของเก่าเป็นทหารเรืออยู่ที่สัตหีบ
โอ้โห
นะ ซื้อเงินสดแรปเตอร์คันนี้ป้ายแดงเงินสดนะมือเดียว ดูยังไงเงินสดไม่เงินสดถ้าซื้อเงินสดสำเนาครับขออนุญาตให้ดู
อ่ะ
นะจะเป็นเลขสี่หน้าแรกจะเป็นเลขสี่นะและพี่ดูนะ รถคันนี้นะอ่าจดทะเบียนวันที่ยี่สิบหกพฤษภาปี หกห้า
อือหือ
อ่าแล้วดูวันที่ครอบครองครับวันที่เท่าไหร่ นี่เห็นไหมยี่สิบหกพฤษภาปีหกห้าแสดงว่ารถคันนี้ซื้อเงินสดเจ้าของป้ายแดงมือเดียวนะ
ชัดเจน หกห้า โอ้โห
อ่าซื้อเงินสดนะไม่แพงเท่าไหร่พี่แล้วรถคันนี้นะประกันยังเหลืออยู่ยันถึงปีหน้านะ
สุดจัด โอ้โห
อ่าประกันเหลืออยู่นะแล้ว
ประกันชั้นไหลน้องแบงค์
ประกันชั้นหนึ่งครับ
โอ้โห
อ่าทุนประกันนะดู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 เห็นไหมประกันประเภทหนึ่ง ทุนนี่นี่นี่สิ้นสุดมาไหนสิบเดือนสี่ปีหกแปด ปีนี้ปีหกเจ็ดและทุนประกันหนึ่งล้านหนึ่งแสนห้าหมื่นรถคันนี้รถคันนี้ตั้งแต่ออกมาไม่เคยเคลมประกันแม้แต่ครั้งเดียว อ้าวสุดไหม
สุดจัด
เอ้าดูดิเอกสารครบชัดเจนครับไม่ต้องกลัว
อ่า
นะ นี่เห็นไหม เจ้าของเจ้าของเก่าให้มายังไงเราให้แบบนั้น